สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี ลาวสามัคคีเรามีกันทุกวันเนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันที่ 21 เนาะ ลาวสามัคคีจะออก 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ ออกทุกวันค่ะ ลาวสามัคคีมีกันทุกวัน สายขยันไปลาวสามัคคี ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็กราบขอบคุณขอบคุณเจ็ดเซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามแหน่เด้อ ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็จะเป็นลาวสามัคคี เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง ลาวสามัคคีของเลขมีที่มา สุดยอดสุดปัง สุดยอดสุดปัง เข้าไป 33 เข้าไปที่ 33 พ่อแม่พี่น้อง เกือบแตกสามตัวแล้วเด้นี่ เป็นห้าซื่อๆ เด้พ่อแม่พี่น้อง คันเป็นสี่นี่แตกเบิ้ลเด้นี่ โอ้ แตกกันสามตัวโต๊ดเด้นี่ เพราะว่าลาวสามัคคีออก 343 ล่างออก 33 เจ้ามาเอามาเหมิดคักแท้ มีแต่สามกับสามแท้ เจ้าก็บ่จ่งไว้เฝ้าเฮือนจักเม็ดแหน่บ่ ลาวสามัคคี อ่ะ วันนี้วันใหม่ คันผู้ใดเป็นแฟนคลับของเลขมีที่มากำลังฮอต กำลังฮอต กำลังมาแรง ตามต่อพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 1 กับ 2 สองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมี 13 14 23 24 เบิ้ลก็จะเป็น 11 22 สามตัวสามหาง 123 124 221 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 14 24 สามตัวเน้นหางเดียว 124 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของใคร
กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของมาดามพ่อแม่พี่น้อง อันต้องกราบขอโทษขออภัยจับคู่บ่ถูกเนาะเพราะว่า FC บอกว่าเสียดายมาดามบ่ได้รูดพะนะ3มาทั้งบนและล่างค่ะเสียดายบ่ได้รูดมาดามว่าซั่นมาดามบ่ได้จับเบิ้ลให้เนาะพ่อแม่พี่น้องคันจับเบิ้ลให้ก็สิไคเนาะเอ้ามื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่คันผู้ใดเป็นแฟนคลับของมาดามเพราะว่างวดก่อนของมาดามเข้าเนาะค่ะเนาะงวดก่อนของมาดามเข้าไปเนาะ2งวดติดพุ่นได้ล่ะ2งวดติดค่ะ ของมาดามเข้าไป2งวดติด ถือว่ายังบ่หลุดเด้อค่ะ ถือว่ายังไม่หลุดลาวสามัคคีของมาดามคำนวณงวดนี้ก็เข้าไปที่ตัวรูด ยังมาให้เห็นเนาะยังมาให้เห็นถือว่ายังบ่หลุดอ่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับมื้อนี้จับตามองสายขยันไปลาวสามัคคีลาวสามัคคีมาดามให้วันนี้รูด7กับ9 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี72 71 92 91เบิ้ลจะเป็น77 99 3ตัว3หาง3ตัวก็จะมี792 793 791 779นะคะ2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่92 91 3ตัวเน้น2หาง792 791ค่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังบ่หลุดเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของเซียนหนุ่มก็ถือว่ายังไม่หลุด ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นเนาะค่ะเนาะอ่ะมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มเพราะว่า3มาทั้งบนและล่างจับคู่ให้ไม่ถูกให้35ออก33แล้วก็34เนาะให้35ออก34มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องอ่ะเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่ง คืนนี้1กับ3 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี1 51 52 35 32เบิ้ลจะเป็นกันเบิ้ลค่ะ11แล้วก็13นะคะ3ตัว3หาง3ตัว3หางก็จะมี 151 152 132 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขลับนางฟ้าเนาะ ของเลขลับนางฟ้าบ่ผ่านต้องกราบขอโทษขออภัย ของเพิ่นเดินดีเด้อ เลขลับนางฟ้าของลาวสามัคคีเนาะ ของลาวสามัคคีเลขลับนางฟ้าถือว่าเดินดีมาก มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 6 กับ 5 อุ้ย ขอโทษขออภัยเสียงดัง สองตัวสี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมี 6 3 6 4 5 3 5 4 เบิ้ลจะเป็น 55 66 สามตัวสามหาง 563 564 556 นะคะ สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 63 64 สามตัวเน้นหางเดียว 563 แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใคร กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ มาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของ ช.เชษชัย ของ ช.เชษชัยบ่ผ่านเนาะ ต้องกราบขอโทษขออภัย วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ช.เชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 3 กับ 5 สองตัวสี่หาง 38 39 58 59 ตัวกันจะเป็น 35 สามตัวสามหาง 358 359 353 สองตัวเน้นสามหาง เน้นไปที่ 39 58 59 สามตัวเน้นหางเดียว 358 เด้อค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ช.เชษชัยวันนี้ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ของซองสุวรรณก็ไม่ผ่าน วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ซองสุวรรณ วันนี้ต้องเดินนะคะ วันนี้ต้องเดินนะคะ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ 4 กับ 6 2 ตัว 4 หาง 48 49 68 69 เบิ้ลจะเป็น 44 66 3 ตัว 3 หาง 468 469 446 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 49 68 3 ตัวเน้นหางเดียว 468 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขล็อกกิ๊กพารวยเนาะ ล็อกกิ๊กพารวยกับบ่ผ่านมือนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่ ล็อกกิ๊กพารวยให้มาวันนี้รูด4หน่วยถึง5หน่วย 9 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 91 92 01 02 เบิ้ลก็จะเป็น 99 00 3 ตัว 4 หาง 3 ตัว 3 หาง 901 902 990 2 ตัวเน้น 2 หาง เน้นไปที่ 91 92 3 ตัวเน้นหางเดียว 902 แคปหน้าจอถ้าใครจะตามล็อกกิ๊กพารวยวันนี้เนาะกราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกกิ๊กพารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่ามีหลุดเด้อค่ะเด้อชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามในเด้อให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ